สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมือนี้ป้าบนคนอีสานก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณพ่อถาวรเนาะค่ะ คุณพ่อถาวรเพิ่นฝันเห็น กุฏิพระค่ะใหม่ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อถาวรเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวไรก็ไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณพ่อถาวรค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อถาวรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อถาวรค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณพ่อถาวรเนาะค่ะก็มาพ้อเพิ่นอยู่คันทางคันทางนี่แหละค่ะ อยู่ข้างคันทางอยู่ร้านค้านี่แหละค่ะก็เพิ่นสิฝันจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้คุณพ่อนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะ คุณพ่อฝันจั่งใดรอบนี้ค่ะ
ก็ยอมฝันว่า อั่น ไฟไหม้กุฏิครูบาจั่งว่า
ค่ะ
ไฟไหม้กุฏิเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยพาแม่ออกแม่ตุนไปเฮ็ดใหม่
อืม
ไปเทพื้นเทหยังให้เพิ่นอยู่แต่ว่าแล้ว
ค่ะ
ครับบ่รู้ว่าเลขจักเป็นตัวใดเท่านั้นแหล้วบ่รู้เลย
ไฟไหม้กุฏิพระ
เท่านั้น
ตอนไฟไหม้นั้นเห็นบ่คุณพ่อ
ไฟไหม้บ่
ตอนมันไหม้น่ะเห็นบ่
ก็พอลางๆติ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าคุณพ่อนี่ได้ไปเข้าร่วม
อืม เข้าร่วมเพิ่นอยู่
เฮ็ดกุฏิให้พระใหม่
เออเฮ็ดกุฏิให้พระ
ร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งไปเห็นไฟไหม้กุฏิพระ
ก็จักจั่งใดแหล้วมันหักว่า
แต่ว่าหั้นเห็นบ่คุณพ่อ
ว่าว่าเห็นโลดนะ
อืม ปรากฏว่าเป็นไฟไหม้เนาะ
ไฟไหม้กุฏิเออเออ ไฟไหม้กุฏิเพิ่นว่าซั้นเอ้า
อืม เพิ่นว่า
เฮ็ดสิได้อั่น กราบอั่นครูบาบ่ให้นอนเนาะบัดนี้เพิ่นว่าหั้นแหล้ว
ค่ะ
คือสิได้กราบเนาะเพราะอย่างเพิ่นหนีจังซี่บ่
เออย้านเพิ่นหนีตั่ว
เป็นวัดป่าคือวัดบ้าน
วัดวัดป่า วัดป่า
อืม
อยู่ในป่าเลยบ่
ค่ะ
อยู่ป่าอยู่ดงเลยติ
อืม
พระนี่ก็เป็นพระที่คุณพ่อรู้จักแม่นบ่คะในความฝัน
ก็รู้จักว่าแต่เป็นลางลางๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จักว่า
บ่ฮู้บ่ฮู้จักเพิ่นอยู่หรือว่าฮู้จัก
บ่รู้ปานใดแหล้ว
บ่ฮู้
อืม
ถ้าสิว่ารู้ก็คือรู้
เออ
แต่สิว่าบ่รู้มาแนมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็คือจั่งบ่คุ้นหน้าคุ้นตาจั่งซี้บ่คะ
คือ
พระอยู่หั้นมีจักองค์
เออ
มีจักรูป
มีองค์เดียว
มีรูปหนึ่ง
มีองค์เดียว
อืม
อ๋อ
แต่ว่า โอ้ ฝันแปลกๆตั่วนี่ว่า
กุฏิเพิ่นนั่นมีจักหลังค่ะ
ก็กุฏิเดียวติล่ะ
มีกุฏิเดียว
กุดเดียวอยู่ในป่าเลย
อืม อืม
อืม
ฮ้วยสิว่าเพิ่นบ่ให้นอนดอกคิดว่าอยู่ ก็เลย เลยไปเทพื้นเทหยังให้เพิ่นพามันออกไปตนไปเท
อ๋อ เข้าใจแล้ว
หลายคนบ่คุณพ่อที่ร่วมสร้างกุฏิใหม่ให้เพิ่นนี่
ฮ้วย3-4คนอยู่ดอก
อ๋อ
3-4 คน
อืม
ผู้หญิงจักคน ผู้ชายจักคนคะ ในความฝันน่ะ
ในความฝันบ่
ค่ะ
ผู้หญิงประมาณสองคนบ่
ผู้ชายก็สองจั่งซี้บ่คะ
ผู้ชายสองสามคนนี่ล่ะ
อื
สร้างวัดนั่น
ม ค่ะ
เฮ็ดกุฏิให้เพิ่นเทพื้นเทหยัง
เฮ็ด แล้วบ่คุณพ่อ
แล้ว แล้วจนเพิ่นขึ้นอยู่
โอ้ แล้วจนเพิ่นขึ้นอยู่
อืม จนถึงอยู่
อืม อืม ก็จะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
แปลกอยู่เด้อว่ะฝันเมื่อคืน
คุณพ่อเคยฝันแบบนี้บ่คะ
บ่ บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อ
บ่บ่
อืม
นี่เป็นครั้งแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
อืมครั้งแรกเลยล่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อถาวรนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหั้นก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะเนาะ รอบนี้
บ่ได้ไปติดตามเพิ่นเนาะคลิปสองค่ะ
ค่ะ ก็พลาดคลิปของคุณพ่อถาวรไปเนาะ แต่ว่ารอบนี้บ่พลาดแน่นอนค่ะ เพิ่นก็ขับรถมาขายไอติมผ่านทางมานี่แหละค่ะก็บังเอิญพ้อกันเนาะค่ะเนาะก็ได้ถามไถ่เรื่องความฝัน คุณพ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นกุฏิพระไฟไหม้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ได้สร้างให้ใหม่เนาะ สร้างได้ใหม่จนสร้างจนได้ขึ้นอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะบัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันนี่คุณพ่อสิตีตัวใด
ก็แปดแหล้วเนาะ854
อืม
คิดว่า
ค่ะ
854เนาะ
อืมอืม
ค่ะ
ตัวนี้ก็579เนาะ
ห้าเจ็ดเก้าแปดห้าสี่
อืม
579 854
แปดห้า
สองขุมเนาะคุณพ่อเนาะ
แปดห้าสี่
อืม
ถ้าคุณพ่อมักแรงนี่มักตัวใดคะในสองขุมนี่
ของผมมักพอๆกัน
มักเท่าเท่ากันเนาะค่ะเนาะ
เออ
ก็บ่มีตัวเน้นค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อเพิ่นก็มักเท่าเท่ากันเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง
บ่
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ฝันสั้นสั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
มักทอกันนี่ก็คือว่าซื้อเบิดเนาะซื้อเบิดซื้อทอกันค่ะ
ซื้อแหล้ว อืม
บ่นิ่นบ่นิ่นตัวใด
บ่ บ่
บ้านนี้ไฟไหม้ป่ามานี่ไหม้ไหม้ลามมาจนมาฮอดกุฏิ
บ่แล้วไหม้ในกุฏิเลย
ไหม้ในกุฏิเลย
ตั้งไหม้นี่กุดเลย
อืมบ่ได้ไฟไหม้ป่าเดะ
อ๋อ
บ่แม่นไฟไหม้ป่า
ไฟไหม้กุฏิเลย บ่
จักมันเกิดขึ้นได้จั่งใดเนาะ
บ้านนี้
จักเดะ
บ้านนี้พระอยู่บ่ในหันน่ะ
อืม
ก็มีเพิ่นองค์เดียวเพิ่นนี่แหละแต่ว่าเพิ่นน่ะไฟไหม้เพิ่นก็
เพิ่น
เห็นแต่พระองค์เดียวอยู่หั้น
เพิ่นเพิ่นรู้บ่ว่าไฟไหม้กุฏิเพิ่น
ก็รู้นั่นแหละเนาะ
เพิ่นก็รู้
กะกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นแล่นออกบ่
เพิ่นก็ออก
หรือว่าจั่งใดก็บ่บ่เห็นบ่ตอนแล่นออกน่ะ
เพิ่น เพิ่นก็ออกไปเห็นอยู่เพิ่นก็ไฟไหม้กุฏิเพิ่นก็
อื ม
บ่ให้อยู่แล้วบัดนี้เพิ่นว่าอยู่
โอ้เพิ่นก็
ค่ะ
ว่ามัน
จ่มไปเนาะ
อืมเพิ่นก็จ่มอยู่
เพิ่นก็ออกมาจากกุฏกะ
เออจากกุฏิ
คุณพ่อถาวรนี่ก็เห็นเพิ่นออกมาแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เห็นแล้วเนาะ
แต่ว่า
อืม
ไฟไหม้นี่บ่แม่นไหม้ป่าบ่แม่นหยัง
บ่
เกิดจากไหม้กุฏิเลย
เกิดจากไฟไหม้กุฏิเลย
เกิดขึ้นเองเลยเนาะ
อืม
จากกุฏิเลยค่ะ
แต่ว่าโอ้ บ่เคยฝันจักเทื่อเดะล่ะ
ค่ะก็
<coughs> ฝันแปลก
ก็เป็นฝันดีเนาะคุณพ่อเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดกุฏิแล้วบาดนี้เฮาก็ได้สร้างให้เพิ่นเนาะ
ๆอืมเป็นฝันดี เฮ็ดแล้ว ได้สร้างให้เพิ่นแล้ว
ได้มอบพร้อมแม่นบ่
อืม
เออ ก็เพิ่นได้อยู่พร้อมก็
ค่ะ ได้มอบ
อืม
ก็ดีปานนั้นตั่ว
ได้ทำพิธีมอบกุฏิให้เพิ่นเนาะ
เออ
พอได้กราบได้ไหว้บ้างสิบ่ในความฝัน
เฮ็ด ก็ว่าจั่งซั้นติ
ค่ะ
อืม ค่ะ
คือสิคือสิได้ไหว้เนาะคือสิได้กราบเนาะไฟ
ซั้น
จนได้จ่มว่าติ
ไหม้แล้วย้านเพิ่นหนีแม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
เออก็ย้านเพิ่นหนี
เออ
แล้วคนเคยกราบพระแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> คิดว่าเอ้ามันคือสิได้กราบพระเนาะว่าไฟไหม้กุฏิเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เคยไปอุปถากค้ำชูอยู่เลยว่า
อืม
ค่ะ
เนี่ย
เรื่องราวความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่
ความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อถาวรเนาะค่ะ เลขของคุณพ่อถาวรห้าเจ็ดเก้าค่ะแปดห้าสี่ค่ะ เลขของคุณพ่อถาวรค่ะ เพิ่นฝันว่าไฟไหม้กุฏิซอยกันมาเฮ็ดให้หลวงพ่อคือเก่าเนาะค่ะสมแซมแล้วถวายเพิ่นค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสาน เพื่อสิบ่ได้พลาดความฝันดีๆ หรือว่าตัวเลขเด็ดๆดีๆ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุกๆหมานๆลำลำเรื่อยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ กับตัวเลขของคุณพ่อถาวรเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ